Neewer เลนส์ tele แปดสิบห้า มิลลิเมตรสำหรับโทรศัพท์มือถือ เพิ่มระยะให้กล้องคูณ สองจุดห้า เท่า เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้งานผ่าน iPhone เอ็กซ์ อาร์ และ iPhone สิบห้า Pro เราจะนำคลิปตรงนี้ไปหนีบให้พอดีกับเลนส์กล้องของเรา หลังจากนั้นก็ทำการหมุนตรงนี้ด้วยนะ เพื่อให้อุปกรณ์แน่น เพราะว่าตัวเลนส์ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก แล้วค่อยนำตัวเลนส์มาใส่ที่ตรงนี้ มาเริ่มที่วิดีโอที่ถ่ายทำโดยที่ยังไม่ได้ใส่เลนส์ และวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่เพิ่มเลนส์เข้ามา เมื่อใส่เลนส์เข้าไปแล้วก็จะเห็นว่าตัววิดีโอเนี่ยก็เพิ่มระยะขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูนะ และนี่ก็จะเป็นรูปภาพที่ถ่ายโดยที่ยังไม่มีเลนส์ตัวนี้ และภาพที่ใช้เลนส์ Neewer นำมาทดสอบเพิ่มเติมกับ iPhone สิบห้า Pro ที่มี สาม กล้องแบบนี้ ให้เราติดเลนส์เข้าไปที่ระยะ หนึ่ง นะ ในการใช้งานสามารถใช้ได้กับระยะ หนึ่ง กับ สอง เท่านั้น และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ถ่ายทำด้วยโทรศัพท์ iPhone สิบห้า Pro โดยการใช้เลนส์ Neewer ตัวนี้ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบให้ดูระหว่างใส่เลนส์กับใช้ระยะกล้องคูณ สาม ปกติ และรูปภาพที่ถ่ายจาก iPhone สิบห้า Pro แบบมีเลนส์และไม่มีเลนส์ จากที่ทดลองใช้งานเมื่อนำเลนส์ตัวนี้มาใส่เข้ากับโทรศัพท์รู้สึกว่ามันเพิ่มความนัวๆฟินๆนิดนึงให้กับตัววิดีโอหรือว่าภาพของเรานะ ใครชอบ mood tone แบบนี้และอยากเพิ่มระยะให้ตัวกล้อง ก็กดได้เลยที่ตะกร้า